อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ ทางไลฟ์สดช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในตอนนี้นะครับ วันนี้มาพบกันนะครับ วันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะวันนี้ก็ยังเป็นวันหยุดเหมือนเดิมนะครับกับ หลายๆคนนะครับใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ สามสิบ แล้ว นะครับ ก็ถือโอกาสนะครับไลฟ์นี้ นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ เอฟ ซี สมาชิกทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคน เฮงๆปังๆร่ำร่ำรวยๆครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับผมเนาะหวังสิ่งใดก็ขอให้ ได้สมหวังนะครับผมดังใจปรารถนานะครับ ในปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับนะวันนี้ยังเป็นปีเก่าอยู่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ แนวทางฮานอยครับ แนวทางฮานอยใครที่ชื่นชอบในแนวทางฮานอยก็เข้ามาดูเอานะครับนะใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเดี๋ยว รางวัลใหญ่เนาะนะครับ รัฐบาลไทยก็ ยังไม่ได้ออกผลรางวัลนะครับ เราค่อยมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวในไลฟ์นี้นะครับ มาไลฟ์ฮานอยให้กับสมาชิก เอฟ ซี นะครับ จะได้เอาไปตัดสินใจกัน นะครับผมเนาะหลังรัฐบาลไทยออกนะครับ บางคนก็ชื่นชอบในแนวทางฮานอยนะครับ อย่างเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้คือของเมื่อวานนะครับ ใครที่ติดตามยกมือขึ้น ใครที่ติดตามยกมือขึ้นครับนะครับ เมื่อวานนี้ แตกกันทั้งสามรอบนะครับผมสมาชิกในกลุ่ม รับทรัพย์เข้ากระเป๋าตุงกันทุกๆคนนะครับ ก็บอกแล้วนะครับ ใครที่เข้าไปอยู่ในกลุ่ม นะครับ จะปังนะครับใครเข้าไปอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี จะปังกันทุกคนแน่นอนนะครับนะอ่ะพิมพ์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณฮานอยเมื่อวานค่ะ นะครับอ้าวเฮงๆปังๆครับผมสวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้อาจารย์มีความสุขสุขภาพร่างกาย แข็งแรงนะครับตลอดไปนะครับอ้าวเช่นกันครับผมคุณเฉลาภูผานะครับเช่นกันครับนะครับ เนาะขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนร่างกายแข็งแรงสุขภาพร่างกายดีไม่เจ็บไม่จน นะครับผมนะร่ำร่ำรวยรวยหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งใจสม ปรารถนาเนาะนะครับเฮงๆปังๆไปด้วยกัน นะครับผมนะอ่ะอย่างเมื่อวานนะครับเดี๋ยวให้ดูย้อนหลังนะครับเมื่อวานนี้นะครับแนวทางตำนอยสามรอบครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับเมื่อวานนี้เด่นเก้ากับศูนย์ วิ่งรูดเก้าตัวเดียว นะครับผมฮานอยรอบพิเศษครับเมื่อวานนี้สามตัวบนออกสองห้าศูนย์ล่างแปดห้านะครับผม นะ สองห้าศูนย์ล่างแปดห้านะครับเมื่อวานนี้เข้าตัวไหนครับใครรูดศูนย์ก็เข้าตัวเจาะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้ามาเป็นตัวกลับนะครับและมาเป็นตัวอัดด้วยศูนย์ห้านะครับอัดศูนย์ห้าเมื่อวานนี้นะครับผมนะอัดหนักเลยทีเดียวนะครับจานได้ โอ้ไม่อยากพูดนะครับผมนะ พูดไปแล้วก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหาว่า มันใช่ไหมจานนะนะครับผมนะตัวอัดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับจานอัดหนักอยู่แล้วนะครับสำหรับสี่คู่นี้ นะครับผมนะถ้าวันไหนมันเข้าก็รับทรัพย์ตุงๆกันนะครับแล้วก็ไปต่อที่ฮานอยรอบปกติครับรอบปกติสามตัวบนครับออกหนึ่ง สองศูนย์ ล่างศูนย์แปดนะครับผมเข้าไหมครับ นะครับสายรูดครับใครรูดเข้าศูนย์อีกแล้วนะครับสายรูดครับศูนย์เด้งบนล่างนะครับผมมันเด่นสองตัว นะครับเก้าไม่มานะครับผมนะตัวเจาะครับเข้าไหมครับตัวเจาะเข้าศูนย์สองมาเป็นตัวกลับอีกแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับสมาชิกที่ติดตาม เอฟ ซี ที่ติดตามแนวทางนะครับผมฮานอยนะครับ เนาะแล้วก็ไปปิดท้ายแบบสวยๆที่ฮานอยรอบสุดท้ายคือรอบ วี ไอ พี ครับสามตัวบนออก สี่สามสี่ นะครับผมล่างตัวไหนครับล่างเก้าสี่ นะครับเข้า รูดเก้าตัวเดียวเน้นๆนะครับผมตัวเจาะเข้าไหมครับตัวเจาะเข้าเก้าสี่มาตรงๆนะครับผมเสียดายเนาะสามตัวไม่แตกนะครับเข้าเก้าสี่ตัวอัดมาตรงๆนะครับเห็นไหมนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเมื่อวานนี้ทั้งสามรอบยินดีกับสมาชิกที่ติดตามนะครับผมนะอ่ะวันนี้ ก็มาดูกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผมนะก่อนจะไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์หมีพาเฮงนะครับกดติดตามไว้นะครับผมกดไลค์นะครับกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะครับกดแชร์แบ่งปันแนวทางให้เพื่อนด้วยนะครับผมเขาจะได้เฮงเขาจะได้ปังไปกับเราเนาะนะครับแนวทางอาจารย์ก็มาแจกฟรีๆนะครับผมอย่าไปหวงครับแชร์ออกไปนะครับแชร์ออกไปเลยนะครับผมนะและใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับใครอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับอาจารย์หมีพาเฮงนะครับก็กดที่ลิงก์อยู่ด้านล่างได้เลยครับนะครับลิงก์ปักอยู่ด้านล่างเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้นะครับผมนะเข้าฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นครับเข้าฟรีตลอดชีพไปเอาแนวทางอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ครับนะมีทุกแนวทางให้ท่านได้เลือกนะครับอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับเข้าไปเลยหรือใครทำไม่เป็นก็ ไอ ดี ไลน์ มาเด้อนะครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นี่คือ ไอ ดี ไลน์ อาจารย์เองนะครับมาพูดคุยมาทักทายมาขอเข้ากลุ่มนะครับอ่ะก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์แค่นี้พอนะครับนะอ่ะของวันนี้นะครับผมได้คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับรอแค่จะเขียนให้แค่นั้นนะครับนะลาวพัฒนาเย็นนี้นะครับลาวพัฒนาเย็นนี้จะไลฟ์สดให้อีกรอบที่สองนะครับเย็นนี้นะครับเดี๋ยวจบจากไลฟ์นี้จะไปคำนวณนะครับนะแต่มีอยู่ในใจไว้แล้วล่ะนะครับมีอยู่ในใจไว้แล้วนะครับผมว่ามันจะตรงกับสูตรคำนวณหรือไม่นะครับผมเนาะอ่ะนะครับติดตามไว้เลยนะครับกดติดตามไว้เลยครับเย็นนี้นะครับไลฟ์สดให้แน่นอนนะครับผมนะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับเมื่อวานนี้ก็เข้ารูดศูนย์เนาะเมื่อวานนี้นะครับผมนะเข้ารูดศูนย์อ่าเข้ารูดศูนย์ครับมันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะเมื่อวานนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับอ่ะฮานอยวันนี้นะครับเด่นฮานอยวันนี้เด่นสามกับสี่นะครับเด่นสามกับสี่ครับเด่นสองตัวนี้ใครจะเอาไปรูดนะครับเลือกเอานะแล้วแต่ชอบนะครับแล้วก็วิ่งรูดตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียววันนี้ฮานอยครับสามตัวเดียวนะครับวิ่งรูดสามตัวเดียวเด้อนะครับใครชอบเอาไปรูดได้เลยนะครับนะใครชอบเอาไปรูดได้เลยขอให้อาจารย์มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆค่ะครับผมเช่นกันนะครับอ่ะพูดคุยทักทายกันครับใครเข้ามาแล้วนะครับนะสวัสดีค่ะรวยๆนะคะครับผมก็เฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกันครับนะอ่าต่อไปครับตัวเจาะนะครับผม เจาะตัวแรก สามหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามหก สามแปดนะครับนะนี่คือตัวเจาะในบรรทัดแรกนะครับผมนะหลักสาม นะครับนี่คือหลักสามเด้อนะครับชอบบอนะครับมักบอทุกคนมักบอ นะครับฮานอยวันนี้นะครับกินฮานอยให้อิ่มๆครับ นะ นะครับผมกินตำนอยให้อิ่มๆเลยวันนี้นะครับให้มันอิ่มๆเหมือนเมื่อวานเนาะ เมื่อวานนี้อิ่มกันทุกคนนะครับนะอ่ะ บรรทัดที่สองคือหลักสี่นะครับผมหลักสี่ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ สี่หก สี่แปดนะครับเป็นไงนะครับเขียนให้เลยนะครับผมเขียนให้แบบเร็วๆเลยนะครับ ไม่มีกักอยู่แล้ว นะ อยากจะให้เต็มทีแล้วทุกคน <laughs> นะ อ่ะ ต่อไปครับมาดูตัวตัดนะครับผมตัดชุดเด่นครับนะตัดชุดเด่นนะครับ แล้วก็ค่อยไปดูตัวอัดสี่คู่นะครับผมตัดชุดเด่นตัวแรกครับคือตัวนี้เด้อ นะครับผมสามหนึ่งนะครับ สามสี่ สามหก สามแปด นะครับผมสามสามเอาไว้เป็นตัวกันมันเป็นเลขเบิ้ลนะครับมันชนสาม เนาะนะครับ ต่อไปครับสี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ตัวกันสี่หก สี่แปดนะครับผมนะ ตามนี้เลยนะครับผมนี่คือชุดเด่นครับ ตัวนี้ สามสามกับสี่สี่กันเบิ้ลไว้นะครับผม นะกันเบิ้ลไว้ ไม่แน่ครับวันนี้อาจจะเบิ้ลก็ได้นะครับ วันนี้ฮานอยอาจจะเบิ้ลก็ได้ครับมันเป็นวันเสาร์ด้วยนะครับผมมันเป็นวันเสาร์ด้วยไม่แน่ครับอาจจะเบิ้ลนะครับใครที่พอมีทุนติดเบิ้ลไว้ก็ได้นะครับติดเบิ้ลไว้หน่อยก็ดี นะนะครับผมติดเบิ้ลไว้หน่อยก็ดีครับใครที่พอมีทุน นะครับผมนะ วันนี้มันเป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ วันเสาร์มันไม่แน่นะครับผมอาจจะมีเบิ้ล นะก็ติดเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ ใครจะเอาเบิ้ลตามจานนะครับก็สามกับสี่เบิ้ลไปเลย นะครับใครพอมีทุนก็รูดเบิ้ลไปเลยครับนะอ่ะศูนย์ถึงศูนย์ถึงเก้า รูดเบิ้ลไปเลย นะอ่ะตามนี้นะครับนี่คือชุดเด่น นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมนะใคร ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรค่อยไม่ค่อยมากอดูย้อนหลังนะครับเนาะ ใครบางคนก็ยังไม่สะดวกนะครับมันก็เป็นวันหยุดของทุกๆคนด้วยนะครับอาจจะพาครอบครัวนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับไป นู่นไปนี่ไปกินอะไรสักอย่างนะกินชาบูไหมวันนี้นะครับพาครอบครัวไปกินชาบูเอาเลยครับวันนี้ นะครับพาครอบครัวไปกินชาบูเด้อทุกคนเด้อ นะครับอ่ะต่อไปครับชุดอัดครับดูจากเลขท้ายของเลขสามตัวครับชุดอัดตัวแรกครับ เก้า สาม สี่ครับอัดตัวไหนครับอัดสาม สี่เด้อ พี่น้องครับวันนี้นะครับเก้า สาม สี่อัดสาม สี่นะครับเด่นสองตัวนี้มันจะมาคู่กันไหมมาลุ้น นะครับตัวเด่นสองตัวนี้มันจะมาคู่กันไหมมาลุ้นครับนะตามสถิตินะครับผมตามสูตรที่คำนวณเนาะ ชอบมากครับสาม สี่นะครับ ชอบมากสาม สี่นะครับนะ ถ้ารูดอยากให้ทุกคนรูดทั้งสองตัวเลยนะครับแล้วค่อยไปอัดเอา สามนะครับรูดสองตัวนี้ก็อัดสามตัวเดียว นะ นะครับผม อ่ะต่อไปตัวที่สองครับตัวอัด หก สาม แปดครับอัดสาม แปด นะครับผมนะ เก้า สาม สี่ หก สาม แปดนะครับอัดสาม สี่อัดสาม แปด นะครับอ่ะต่อไปตัวที่สามครับ ห้า สี่ แปดครับ นะ ห้า สี่ แปดอัดสี่ แปด นะครับวันนี้คิดว่า น่าจะมาละนะครับผมนะคิดว่าน่าจะมาแล้วล่ะนะครับผมสี่แปดหลังจากหายไปหลายงวดแล้วหายไปหลายวันแล้วนะครับสำหรับสี่แปดแปดสี่นะวันนี้น่าจะมานะครับวันนี้มันน่าจะมาแล้วล่ะนะครับนะอ่ะตัวสุดท้ายครับตัวอัดครับ ขออภัยด้วยนะฮะหาอาจจะมีเสียงเนาะ บ้านอยู่ติดถนนเด้อทุกคนเด้อ มานะครับ นะฮะช่วงนี้จานอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะครับนะ อ่ะ ต่อไปครับ ตัวอัดตัวสุดท้ายครับหก สี่ หนึ่งนะครับหก สี่ หนึ่งครับนะอัดตัวไหนครับอัดสี่ หนึ่งมาตรงนี้นะครับอัดสี่ หนึ่งนะครับผมนะ ตัวอัดฮานอยวันนี้มีอยู่สี่คู่ตามนี้เลยนะครับใครชอบพิจารณานะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับเลื่อนผ่านได้ นะครับผมนะสามรอบครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับผมเน้นไปที่รอบปกติและรอบ วี ไอ พี นะครับเน้นสองรอบแค่นั้นนะครับรอบพิเศษใครพอมีทุนอยากจะเอาไปลุ้นก็ลุ้นติดไว้เบาๆนะครับสำหรับรอบแรกคือรอบพิเศษ นะครับเราไปอัดที่นอยปกติและนอย วี ไอ พี กันนะครับนะอ้าวตามนี้ครับ capture หน้าจอนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยกันลืมนะครับผมนะอย่าลืมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลด้วยนะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับมีเข้าและก็มีหลุดนะครับผมเนาะก็ให้สมาชิกทุกคนครับ นะฮะ ตัดสินใจกันเอานะครับใครชอบค่อยตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผมมันเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับผมนะทุกสูตรทุกการคำนวณครับเป็นเพียงแค่ศาสตร์คณิตศาสตร์ตัวเลขครับนะในการคำนวณมาให้กับสมาชิก เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผมจะถูกหรือผิดยังไงอาจารย์ก็ไม่รู้นะครับผมก็ ถ้ามันผิดก็ต้องขอโทษขออภัยกับสมาชิก เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้ามันเข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แค่นั้นนะครับผมเนาะจะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมนะอ่ะสำหรับวันนี้ครับฮานอยวันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับผมนะ นะครับผมไม่เจ็บไม่จนครับนะครับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกๆคนนะครับผมเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ คอมเมนต์สุดท้ายก่อนนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์นะครับทันไลฟ์สดค่ะครับผม นะครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับจะจะเข้ามารับชมน้อยจะเข้ามารับชมมากก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ดีใจแล้วนะครับสำหรับอาจารย์เองนะครับนะเป็นช่อง YouTube ช่องเล็กๆนะครับผมนะก็ดีใจแล้วนะครับที่มี เอฟ ซี แวะ เวียนเข้ามาเยี่ยม เข้ามายามนะครับแวะเวียนเข้ามาชมแนวทางนะครับก็แค่นี้ก็รู้สึกดีใจมากแล้ว นะครับผมนะส่วนมันจะเข้าไม่เข้านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรเนาะนะครับผมอ่ะ ไลฟ์มาก็สิบเจ็ดนาทีนะครับผมอย่าลืมครับเย็นนี้นะครับผมเย็นนี้จะมาไลฟ์แนวทางลาวพัฒนาให้นะครับผมนะจะมาไลฟ์แนวทางลาวพัฒนาให้สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบ ในละแนวทางลาวพัฒนานะครับก็เย็นนี้เลยนะครับผมนะไม่มีเพี้ยนครับไม่มีพลาดครับเย็นนี้ไลฟ์ให้แน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวมันจะหยุดปีใหม่แล้วก็ อาจจะปาร์ตี้สังสรรค์กันนิด หน่อยเนาะทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาไลฟ์ <laughs> นะครับทุกคนไม่แน่นะวันนี้ นะครับรัฐบาลแตกสามตัวมานี่นะครับผมฉลองกันยกใหญ่เลยเนาะทุกคนนะครับเดี๋ยวไม่มีเวลานะครับผมอ่ะโอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับเฮงๆปังๆทุกคนครับสำหรับแนวทางตำนอยสามรอบวันนี้ นะครับผมสวัสดีครับ